ประเพณีสารทเดือนสิบเป็นงานบุญประเพณีของคนภาคใต้ของประเทศไทย ที่ได้รับอิทธิพลด้านความเชื่อ โดยมีการผสมผสานกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเข้ามาในภายหลัง โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับ ซึ่งได้รับการปล่อยตัวจากนรก ที่ตนต้องจองจำอยู่ เนื่องจากผลกรรมที่ตนได้เคยทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยจะเริ่มปล่อยตัวจากนรกในทุกวันแรม1 ค่ำเดือน10 เพื่อมายังโลกมนุษย์ โดยมีจุดมุ่งหมายในการขอส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้องที่ได้เตรียมการอุทิศไว้ให้เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ล่วงลับ หลังจากนั้นก็จะกลับไปยังนรกในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ในปีนี้งานสารทเดือนสิบอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดสงขลายังคงมีผู้ป่วยยืนยันอย่างต่อเนื่อง การกระจายไปยังหลายพื้นที่ จึงมีประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา เรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ว่าด้วยการปฏิบัติศาสนกิจวันสารทเดือนสิบของจังหวัดสงขลา เพื่อเป็นการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมทำบุญสารทเดือนสิบให้สามารถตั้งศาลาการวางหลับและอาหารคาวหวานได้ แต่ห้ามมีกิจกรรมชิงหลับหลังจากเสร็จพิธี คือห้ามกิจกรรมชิงเปรตในส่วนที่บ้านในวันนี้ก็ได้ทำบุญร่วมกับญาติ ได้นำสิ่งของและเงินไปบังสกุลที่วัด ที่บ้านก็จะจัดหมับวางไว้ หน้าบ้านและหลังบ้าน ให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนั้นๆ และที่ผ่านไปมา ได้กินด้วย